ดิฉันมาอยู่ที่นี่นะคะวันนี้ดิฉันมาเยี่ยมที่ Karb studio ค่ะท่านผู้ชมคงเห็นดิฉันคงเอ๊ะแวบๆสีส้มๆคุ้นๆนะคะเพราะแทบจะเรียกว่าเป็นสีสัญลักษณ์ของคุณขาบ Suthipong Suriya อยู่แล้วนะคะและยิ่งเห็นฟักทองด้วยยิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่เลยนะคะเวลาคนพูดถึงคุณขาบ มักจะนึกถึงอาหารวันนี้ดิฉันมาเยี่ยมก็ต้องขอทักทายกับเจ้าของบ้านตรงเตานี่แหละค่ะถึงจะเป็นสัญลักษณ์ของอาหารจริงๆนะคะสวัสดีค่ะคุณขาบค่ะ
สวัสดีครับคุณอันครับ
ขอบพระคุณมากเลยให้เกียรติมาเยี่ยมถึงบ้าน
ยินดีครับ
<laughs> ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะก่อนจะมาเนี่ย
ครับ
อ่านหนังสือมาบอกว่าบ้านคุณขาบนี่นะหนึ่งจะต้องเจอฟักทอง
ครับ
นะฟักทองญี่ปุ่นฟักทองไทยแล้วก็จะต้องมีเตาแล้วครัวนี่เหมือนกับเป็นห้องรับแขกเลย
สารพัด ครับ ใช่ใช่
แล้วเจ้าของต้องใส่เสื้อสีส้มด้วย
ครับ
ดิฉันหาเสื้อสีส้มไม่ทัน แต่มาเยี่ยมได้นะคุณขาบอยู่จริงเปล่าคะบ้านนี้
<laughs> อยู่ครับอยู่จริงแล้วก็อยู่มาปีนี้ปีที่หกละ
เป็นที่ทำงานด้วย
เป็นทีมงานครับเป็นโฮมออฟฟิศใช่ใช่
นอนด้วยเป็นโฮมออฟฟิศนะคะทำงานคิดงานดีๆอะไรออกมารับใช้สังคมก็ที่เนี่ยเหรอคะ
ครับ ที่นี่เลยครับซึ่งคนก็แบบว่าแทบไม่เชื่อว่าเอ๊ะอะไรทุกอย่างก็ออกจากที่นี่หมดเลย
ใช่คืออย่างนี้ค่ะ แต่งเหมือนแต่งโชว์อ่ะคุณขา
<laughs> ครับ
ไม่เหมือนกับอยู่จริงอ่ะ
ครับ
หรืออาจจะเป็นเอาดิฉันเอาเรื่องของตัวเองมาใส่ในบ้านคุณขาบมากเกินไปคือคิดว่าถ้าลูกมาคงจะแบบ อ <laughs> อกมาทั้งชั้นเลยอย่างเงี้ย นะคะแต่อยู่ได้จริง โอ้งานทุกอย่างออกมาจากตรงนี้คุณขาบเริ่มที่จะทำอาหารที่ฉันอ่านชีวิตของคุณขาบมาเนี่ย
ครับ
คุณขาบไม่ได้สร้างอ่ะเหมือนคุณขาบเป็นของคุณขาบนี้ตั้งแต่เกิดเขาจับคุณขาบวางไว้ตรงนี้ ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ คือธรรมชาติก็คือเป็นคนที่ชอบเรื่องของดีไซน์
ค่ะ
ชอบวัตถุดิบอาหารต้องบอกว่าเป็นคนที่ชอบวัตถุดิบนะครับ
ชอบวัตถุดิบเพราะโตในครอบครัวที่รับซื้อพืชไร่
ครับ ครับที่หนองคาย
ครอบครัวคนจีน
คนลาวลาวอีสานครับที่หนองคาย
ลาวอีสาน
ครับลาวอีสานหน้าตาเหมือน
ลาวฝั่งพี่ฝั่งน้องผสมกันเนี่ยนะคะ
ใช่ใช่
ลาวเป็นลาวไม่ผสมเลย
<laughs> ลาวอีสานนะฮะ
ลาวอีสาน
ครับก็จริงๆแล้วจริงๆอยู่ที่ไหนก็ไม่สำคัญหรอกแต่สำคัญก็คือว่าคือผมเองอ่ะชอบเรื่องของวัตถุดิบอาหารก็เลยเวลาตอนที่ตามคุณพ่อไปซื้อพืชไร่การเกษตรนะ
ค่ะค่ะ อืม
ก็เห็นเพราะว่าในหนึ่งปีเนี่ยมันก็จะมีหลายฤดูถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ละฤดูเนี่ยพืชพันธุ์ก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
และผมก็ชอบมากผมก็บางทีเวลาตามพ่อไปไอ้ท้องไร่ท้องนาเนี่ย
ไปซื้อข้าวโพ
ซื้อสารพัดนะ
ด อ้อยซื้อไหมสมัยนั้น
อ้อยไม่มี
อ้อยไม่อ้อยเป็นอีกตลาดหนึ่ง
ครับ
ข้าว
มีข้าว
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ถั่ว
มัน
มัน
ครับแล้วบางทีก็เข้าไปท้องไร่ท้องนาซึ่งเขาก็ปลูกสารพัดใช่ไหมครับเวลาซื้อเสร็จเนี่ยชาวบ้านเขาก็ให้อย่างอื่นเข้ามาก็เห็นพืชผักสารพัด
ฟักทองนี่มีไหม
มีเยอะแยะแล้วผมก็เอามาพอได้มาบางทีเขาแม่เอาไปทำอาหารผมก็เอามาสับๆเล่นอะไรเงี้ย สารพัดผัก
มันสร้างอะไรเราตอนนั้นอะ
ก็ไม่รู้แต่ว่าชอบไหมฮะเพราะว่าผักมันมีสี
อือฮะ
ผักมีสีผมชอบ
สนุก
ครับ
สนุก
บางทีก็เอามาทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
ค่ะ
เป็นการเรียนรู้จากไอที่ผิดลองผิดลองถูกอะไรเงี้ยอืม
ชอบพืชไร่ผูกพันแล้วเอามา อาหารนะได้ทำจริงๆไหมคะตอนนั้นเพราะตอนนี้ภาพของคุณขาบคือเป็นคนที่ดีไซน์อาหาร
ครับ
จนถึงทุกวันนี้ฉันอยากจะเรียกว่าเป็นคนที่สร้างผลิตภัณฑ์แล้วอะ
ครับ
ไม่ใช่แค่ดีไซน์
ครับ
ไม่ใช่แค่ว่าสร้างสไตล์ให้กับอาหารเท่านั้น
ก็เริ่มจากการที่เราเขาเรียกตกหลุมรักในวัตถุดิบนะครับพอวัตถุดิบอาหารเนี่ยมันก็เริ่มที่จะเดินทางไปได้แบบ360องศา
อือหือ ค่ะ
ฉะนั้นมันก็จะมีการนำกระบวนการอาหารก็มาเป็นการปรุง
อือหือ
นะครับผมเองก็ชอบทำอาหารเพราะว่าเรียนรู้จากคุณแม่ที่บ้านก็ทำร้านอาหารด้วยอะไรเงี้ย
เริ่มต้นจากคุณแม่ก่อน
ครับแล้วหลังจากนั้นก็
อ๋อทำร้านอาหารด้วยเหรอคะที่บ้าน
ครับครับที่หนองคายพี่สาวเปิดร้านอาหาร
อ๋อ อ๋อ
ครับเปิดร้านอาหารนั่นก็แปลว่าผมก็ต้องเรียนรู้เขาเรียกว่าวัตถุดิบอาหารไปอยู่ในก้นครัวแล้วก็จะรู้ว่าเอ๊ะเวลาเขาขายอาหารเขาต้องมีบริการยังไงแต่ว่านั่นก็เป็นเรื่องทั่วไปนะแต่ว่าเบื้องหลังก้นครัวเราจะได้ความรู้คือว่าเอ๊ะถ้าอาหารเนี่ย
ค่ะค่ะ
ออกมาเยอะเราจะเก็บ
เก็บอาหารถนอมอาหาร
ยังไง มี เทคนิคหรือทิปต่างๆในครัวอันนี้เป็นความรู้ล้วนๆเลยฮะจากก้นครัว
จากก้นครัวหนองคายลูกชายเจ้าของร้านรับซื้อพืชไร่ที่บ้านทำร้านอาหารจนทุกวันนี้ทำผลิตภัณฑ์ต่างๆของคนไทยนะคะจนส่งออกไปเมืองนอก
ครับก็เรียกว่าเป็นสตูดิโออาหาร
เป็นสตูดิโออาหาร
ไปแล้ว
ภาพถ่ายอาหารสวยๆแบบน่ากินเอาไปทำสิ่งพิมพ์ใช่ไหมคะ
สิ่ง
ส่วนใหญ่เป็นสิ่งพิมพ์นะของคุณขาบเนี่ย
พิมพ์แล้วบรรจุภัณฑ์
แล้วก็บรรจุภัณฑ์เนี่ยนะคะ
ครับ
บางแบรนด์เนี่ยเราแอบอาจจะแทบไม่เคยเห็นในเมืองไทยเลยแต่ขายดีในเมืองนอก
ครับ ถูกถูก
ล้วนแต่การผ่านการสร้างที่ทำให้ได้รับการยอมรับในสากล
ครับ
คือในขวดในกล่องยาดีอยู่แล้วแต่ข้างนอกต้องเชิญชวนด้วย
เอาแน่นอนเพราะว่าอาหาร
แล้วมันต้องมีเรื่องราว
ใช่จริงๆอาหารเนี่ย เราไม่สามารถกินได้นะครับคือเวลากินได้ประการแรกคือกินด้วยสายตา เออสวย
ก่อนจะซื้อ
ใช่เออสวยสวยแล้วลองดีไหม
ค่ะ
ซื้อมาลองเออรสชาติดีคราวนี้ติดเลยเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนนะครับชอบของสวย
อือหือ
คือถ้ามีของสวยเนี่ยอะไรก็ได้ที่อยู่กับเราเรารู้สึกสบายใจอุ่นใจเป็นเรื่องธรรมชาติครับ
อันนี้ธรรมชาติต้องรู้จิตวิทยาก่อน
ครับ ถูกถูก
ถือของดีๆสวยๆเข้าบ้านบางทีของสวยๆก็ไม่ได้กินเองหรอกคนกินไม่ได้ซื้อคนซื้อไม่ได้กิน <laughs> ก็เอาไปให้ก็มีความสุขใช่ไหมคะ
ครับ ถูกถูก ถูกเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันเป็นเมืองเกษตรกรรมด้วยฉะนั้นถ้าสินค้าเกษตรนะครับจับใส่ห่อจับใส่ขวดจับใส่ถุงแล้วก็
ค่ะ
packing ดีไซน์สวยๆนะครับโอ้ไปเมืองนอกได้สบายมูลค่าเพิ่มเยอะไปหมดเลย
ค่ะ จะยืนคุยกันไม่ไหวแล้วค่ะเรื่องราวเยอะจริงๆแถมมีของจริงให้โชว์ด้วยนะคะคือวันนี้คุยกันเนี่ยคงไม่ได้คุยว่าคุณขาบเนี่ยเป็นคุณขาบวันนี้ได้อย่างไร
ครับ ครับ
คงไม่ได้คุยกันแค่เพียงว่าคุณขาบใช้ชีวิตยังไงในการทำงานแต่ไหนๆดูแล้วเนี่ยนะคะเมืองเราที่เป็นเกษตรกรเมืองเกษตรกรรมหลายๆท่านเป็น SME มีผลิตภัณฑ์อยู่กับตัวเองมี OTOP ชาวบ้านคนทำน้ำอะไรอะน้ำข้าวแตนน้ำแตงโม
ครับ โอท็อป ใช่ ครับ
กล้วยฉาบทำน้ำพริกสารพัดน้ำพริก น้ำสมุนไพรอีก
ครับ
คือสารพัดจะมี product อยู่กับตัวทำยังไงที่ทำให้สินค้าตัวเนี้ยที่มันนอนเข่งอยู่ในบ้านเราเนี่ย <laughs> มันมีเรื่องมีราวและขายอย่างมีคุณค่าวันนี้ต้องขอให้คุณขาบฝากตรงนี้ให้ด้วยนะคะ
ยินดีครับ
หาที่นั่งให้หน่อยสิคะ
โอเคชั้นบนดีไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมแล้วไปกันครับ
ค่ะ
ใช่จริงๆอาหารเนี่ย เราไม่สามารถกินได้นะครับคือเวลากินได้ประการแรกคือกินด้วยสายตา เออสวย
ก่อนจะซื้อ
ใช่เออสวยสวยแล้วลองดีไหม
ค่ะ
ซื้อมาลองเออรสชาติดีคราวนี้ติดเลยเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนนะครับชอบของสวย คือถ้ามีของสวยเนี่ยอะไรก็ได้ที่อยู่กับเราเรารู้สึกสบายใจอุ่นใจเป็นเรื่องธรรมชาติครับ
น้ำ Activate m r e d Active 120 สิทธิบัตรจากสหรัฐอเมริกา ผลิตได้มาตรฐานระดับนานาชาติ น้ำ Activate ตา m r e d Active 120 ส่งตรงถึงท่าน โทร 028622688
อาหารที่คุณรับประทานในแต่ละวันเพียงพอหรือไม่ที่จะทำให้คุณมีสุขภาพดี เราคัดสรรต้นข้าวสาลีอ่อนที่ปลูกด้วยความใส่ใจอย่างพิถีพิถันในทุกขั้นตอน เพื่อให้คงสารอาหารที่คุณต้องการได้อย่างครบถ้วน ผลการวิจัยจากหลายสถาบันพบว่าคลอโรฟิลล์จาก wheatgrass สามารถดูดซึมเข้าไปในเซลล์เม็ดเลือดได้ทันที และช่วยฟื้นฟูเซลล์ให้กลับคืนสู่สภาพปกติได้อย่างรวดเร็ว ใส่ใจเพิ่มอีกนิดกับเช้าวันใหม่ของคุณ เพียงชงดื่มในน้ำอุ่น หรือผสมอาหารที่คุณชื่นชอบ คุณก็จะได้รับสารอาหารที่อุดมไปด้วยคลอโรฟิลล์ไฟเบอร์ที่ช่วยในระบบการขับถ่าย รวมทั้งวิตามินและแร่ธาตุที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระ และกระบวนการล้างสารพิษของร่างกาย Be your own doctor สนใจสั่งซื้อติดต่อ ASTV Call Center 02 633 5353
วันแม่ปีนี้มอบความรักทดแทนพระคุณแม่ ด้วยเทียนหอมนันทพัฒน์4แบบในแพ็กเกจสุดหรูพิเศษสำหรับวันแม่ เทียนหอมนันทพัฒน์สำหรับวันแม่ มีวางจำหน่ายที่ ASTV Shop อาคารบ้านเจ้าพระยา หรือสั่งซื้อได้ทาง ASTV Call Center 026335353 บริการจัดส่งฟรีทั้งกรุงเทพและปริมณฑล
ร่วมสนับสนุนสินค้า ASTV เพื่อไม่ให้ ASTV จอดับ
ผิวใส ลดการทำร้ายผิวจากแสงแดด ด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ผสมสารปกป้องผิวจากแสงแดดเพิร์ส
การออกกำลังกายด้วยฮูลาฮูปจะช่วยให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้ทำงาน การไหลเวียนโลหิตเพิ่มมากขึ้น อัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มสูงขึ้น แถมยังช่วยให้เผาผลาญไขมันไปเป็นพลังงาน จึงช่วยให้ร่างกายมีน้ำหนักลดลง เพียงแค่เล่นฮูลาฮูป 30 นาที ก็สามารถเผาผลาญพลังงานได้มากถึง 200 แคลอรี่
เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห ห้องทำงานนะคะ
ใช่ครับห้องทำงาน
อ๋อนี่
สาวกมาธาสยอด
<laughs> สาวกมาดัสจวใช่ไหมอ๋อดอนน่าเฮนั่นอีกด้วย
ครับ ดันเฮด้วย
ได้รับอิทธิพลมากเลยเหรอคะ
ครับเพราะว่า เหล่านี้ก็เป็นคนที่แบบว่าอะไรคือทำอาหารให้สวยไง
อือฮะ
ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจที่ผมจะต้องทำอาหารเอเชียให้สวยด้วย อะไรกัน
เยอะแยะเลย นี่คือจริงๆแล้วคุณสุทธิพงษ์เนี่ยก็ยังต้องอ่านต้องค้นคว้าอะไรอยู่เยอะๆด้วยถึงแม้ว่าเราจะมีวัตถุดิบในตัวแล้วตั้งแต่เด็กๆอะไรกันมาเยอะแล้ว
ครับ เอาไม่ได้ครับเพราะตอนนี้โลกมันแต่ละวันนะมันเปลี่ยนตลอดเลย
อือฮึ
ฉะนั้นนะคือเนี่ย magazine อยู่ใน shelf หนังสือเนี่ย ผมตอบรับ magazine รายเดือนนะ
ค่ะทั้งหมด
magazine อาหารจากทั่วโลกเนี่ยประมาณ16หัวจากทั่วโลกจะมาอยู่ที่นี่ไม่รวม cookbook นะ เพราะผมต้องเปิดดูตลอดว่าณตอนนี้ผมนั่งอยู่กรุงเทพก็จริงนะครับแต่ว่าอเมริกา
เข้าไปกันถึงไหนแล้ว
วันนี้เขาทำอะไร ที่ออสเตรเลียที่อังกฤษหรือที่ยุโรปเขาทำอะไรเพราะ magazine ที่มาหาผมรายเดือนเนี่ยผมต้องดูหมดต้องอัปเดตว่า
อือฮึ
packaging มันมีการเปลี่ยนแบบไหนแล้วก็สื่อสิ่งพิมพ์เขากันมีการ
อือฮึ
layout ออกแบบยังไง
อือฮึ
ผมจะต้องไม่ตกเทรนให้ได้
และยังต้องดูทีวีด้วยหรือเปล่า
ทีวีเลือกดูเฉพาะที่มันมีสาระเท่านั้นนะดูข่าวส่วนใหญ่จะดูข่าวพระราชสำนักดูเสร็จแล้วก็จบ
ค่ะ ดูข่าวราชสำนัก
อะไร ใช่ใช่ใช่
ไม่ดูดีไซน์ไม่ดูแล้ว
ไม่ครับเพราะว่าหนังสือนี่มันเยอะแล้วครับ
ดูหนังสือดีกว่าอ๋อแล้วนี่
ครับ
นอกจากหนังสืออันนี้คือ Product ที่
ของอันนี้เป็นน้ำครับน้ำชบาฮะเป็นน้ำผลไม้นะครับผมก็ทำการ
คุณขาบทำ น้ำชบา
rebranding ให้กับบริษัทชบาน้ำชบานะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับทุกอันนะ
ทำไมเห็นในเมืองไทยกล่องไม่เป็นแบบนี้ฮะ
คือมันมีอยู่แต่ว่ามันอาจจะมีแค่นิดเดียวเองแต่ว่าชบานะครับเขาส่วนใหญ่เขาจะส่งไปต่างประเทศทั่วโลก
อ๋ออันนี้คือผลงานคุณขาบ
ครับทั่วโลก ครับก็มีหลายอันนะครับที่ส่งไปเนี่ยก็มีอันนี้แยมนะฮะเห็นไหมแยมน่ารักน่ารัก
ค่ะ ค่ะ อ๋อมีแยมด้วย
นะแยมสารพัดนะ
นี่ของการบินไทยเหรอคะ
ใช่อันนี้ก็เป็นน้ำส้มวาเลนเซียนะครับอันนี้เสิร์ฟอยู่บนเครื่องสายการบินไทย ถ้าเคยคนที่ขึ้นการบินไทยก็จะเห็นแบบนี้เลย
อืม ค่ะ
ครับ
พวกนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็ส่งออกนอกเหมือนกัน ครับสินค้าของเราเนี่ยคือไม่ได้แปลว่าเรา คือจับตลาดบนนะแต่ว่าหน้าที่ของที่ Karb studio เนี่ย คือเราต้องการยกระดับอาหารไทยฮะ ต้องการ
อืมค่ะค่ะ
ครับเพราะอาหารไทยมันเป็นเมืองเกษตรนะครับ
ค่ะ หนังสือของคุณขาบนี่เยอะจริงๆนะคะอันนี้คือผลงานคุณขาบเอง
เยอะ ครับผลงานนะฮะ
เบ็ดเสร็จรวบรวมแล้วตอนนี้ได้กี่ร้อยเล่มแล้วคะ
หนังสือที่เขียนมานะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าหนังสือที่เขียนนี่ประมาณ12เล่ม
12เล่ม
12เล่มที่เขียนทั้งเขียนให้เป็นผลงานตัวเองแล้วก็ทำให้บริษัทลูกค้าด้วยแล้วพอทำเสร็จก็ส่งไปประกวดรางวัลอะไรเงี้ย
เอ๊ะ เรียนเข้าใจว่า เห็นรางวัลเยอะมากยังนึกว่าเป็นร้อยแล้วซะอีก
ไม่ครับเพราะว่าบางเล่มได้3รางวัลก็มี
อ๋ออย่างนั้นนั่นเอ
ครับ
ง
ครับ
เยอะมากเลยนะได้รางวัลอะไรมาบ้างคะเนี่ย
ก็ ส่ง
เล่มนี้ได้รางวัลไหมคะ
ไม่ฮะอันนี้พวกนี้ครับที่
อ๋ออันนี้เหรอคะที่ได้รางวัล
ได้รางวัลใช่ครับ ได้อันนี้ได้รางวัล
Good Idea Kitchen
อันนี้ได้รางวัล The Best of the World นะฮะจากกูมาน World Cookbook Award ประเทศสเปน
สเปน
ครับรางวัลอันดับหนึ่งของโลกเลย
ร้อยไอเดียที่จะช่วยเพิ่มเสน่ห์และคุณค่าสำหรับคนทำครัว นะคะ
ครับก็เป็นไอเดียง่ายๆในครัวนะแล้วก็เอามา ดีไซน์ให้สวยเพราะว่าเราเป็น food stylist เองไง หนังสือก็จะเบาๆนะ
นี่ได้รางวัลข้างในนี้นะคะมีวิธีการทำหัวปลี
ครับ
ไม่มีดำเวลาทำอาหารอ๋อแสดงว่าเป็นเทคนิคการทำอาหารแบบเอเชีย
ถูกครับเป็นภูมิปัญญาตะวันออก
ฟักทองทำยังไงไม่เน่าเสีย
ครับ
โอ้ไม่เคยทราบมาก่อนเลย ไม่เคยทราบมาก่อนจริงๆหั่นขนมปังได้อย่างสวยงามโอ้ไม่เคยทราบจริงอย่างคิดว่าเขาใช้เครื่องจักรกันมะกรูดทดแทนมะนาว
ครับ
ต้มกะหล่ำปลีให้สีสวยอ๋อ
ดูแล้วเพลินใช่ไหมฮะ
เพลินแล้วต้องร้อยไอเดียนะ
ร้อยไอเดียนะครับเนี่ย ร้อยไอเดียนี่ก็เป็นเรื่องของภูมิปัญญา
ปอกกุ้งสด บางทีก็ลำบากทำยังไงให้ง่าย
ครับ
เล่มนี้ได้รางวัล
ครับ
เล่มไหนอีกคะได้รางวัล
ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อมีติ่มซำไดอารี่ด้วยเพิ่งเห็น
อันนี้ได้รางวัลภาพถ่ายยอดเยี่ยมครับ
เป็นไดอารี่แต่ใช้ไอเดียเดินเรื่องด้วยติ่มซำรางวัลภาพถ่ายยอดเยี่ยม
ครับ ฮะ ครับ
ค่ะนี่คืองานส่วนหนึ่งของคุณขาบ
นี่งานส่วนหนึ่งสิ่งพิมพ์
ออกแบบแยมอะไรพวกนี้ทั้งนั้นเลย
ครับ
สงสัยต้องนั่งคุยแล้วล่ะ
<laughs> เชิญครับเชิญ
<laughs> ท่าทางอีกยาว นั่งคุยกันจริงๆจังๆสักทีหนึ่งนะ <laughs> เพราะว่ามาถึงบ้านนี้แล้วตื่นตาตื่นใจมีนู่นมีนี่ดึงดูดความสนใจแล้วก็เรื่องราวของเจ้าของบ้านทั้งโดยส่วนตัวและโดยผลงานเนี่ยเยอะนะคะ
ครับ
ตกลงเจ้าของบ้านตัวจริงอยู่นี่หรืออยู่นี่คะเนี่ย
<laughs> ไปไหนตามตลอด
<laughs> ตามไปทุกที่เลยนะคะดาราชื่อฟักทองอะคะ
เดี๋ยว ฟักทองอ่ะ
ค่ะ
2 ปีครึ่งแมวจรจัด
แล้ว
อ่า
2 ปีแล้วตัวเล็กนิดเดียวมั้งคะ
อันนี้คือเขามาอยู่บ้านอาหารครับต้องเข้าใจ
<laughs> มาอยู่ตั้งแต่แม่คาบมาทิ้งเล็กๆเลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
โอ้ ถือว่ามีวาสนานะเนี่ย
กินกิน กินผักนะเป็นแมวที่ประหลาด กินผัก
กินผักปกติแมวไม่กินผัก
ถูกต้องแมวนี่กินผัก
ค่ะ
แปลกไหม
ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> คุณขาบคะ โดยตัวงานของคุณขาบเนี่ยเวลาเราเข้าใจว่าคุณขาบเป็น Food Stylist
ครับ
จริงๆแล้วงานของคุณขาบเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่แบบยังไงบ้างคะ
งานของผมก็คือจริงๆมันตอบมันกว้างอะนะ
อือฮึ
คือหลักๆคือบริษัทเนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่รับออกแบบรับสร้างภาพลักษณ์หรือ branding ให้กับธุรกิจอาหารอย่างครบวงจร
อาหารอย่างครบวงจร
อย่างครบวงจร
สมมุติว่าดิฉันทำคุกกี้
ครับ
ดิฉันทำคุกกี้เก่ง
อืม
ยกตัวอย่างอันนี้จริงก็ได้คุณขาบมาให้ดู
ครับ
บ้านกาญจนาภิเษก
ครับ
เป็นบ้านที่ดูแลเด็กชาย
เด็กชาย
ที่มีปัญหา
ครับใช่ใช่
นะคะ มีคุกกี้อยู่
ครับ
เอามาทำแบรนด์ยังไงคะคุณขาบ
ก็เบื้องต้นก็คือว่าคือบ้านเด็กชายนี่คือเราอยากให้เด็กเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคือมีกิจกรรมบำบัดนะ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับโอกาส
อือฮึ
จากพระองค์พาก็ไปเขาเรียกว่าอะไรคือ
ไปช่วยงาน
ไปช่วยงานที่จริงแล้วก็ต้องเวลาทำโปรเจกต์คือโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่2ของท่านก็จะต้องคิดคอนเซปต์ทุกคอนเซปต์จะต้องแตกต่างกัน
ค่ะ
ก็คือคอนเซปต์นี้คือเอาสมุนพืชพันธุ์ไทย มาทำคุกกี้
อืม
ฉะนั้นก็จะเห็นคุกกี้ งามะตูมขิงตะไคร้ที่เป็นสมุนไพรไทย
อือฮึ
นะครับ คือคุกกี้ก็จะมีตัวคาราวัตถุดิบหลักๆอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็ใส่สมุนไพรต่างๆลงไป
คุกกี้แต่ใครไม่เคยเห็นเลยค่ะ
อ่า
<laughs> มีแล้วใช่ไหมคะ
ก็จะมีแล้วครับ
มีแล้ว
ก็11รสชาติแล้วก็ใส่ลงไปแล้วหลังจากนั้นก็เป็นคุกกี้ที่เขาเรียกว่ามีคอนเซปต์เกิดขึ้นและที่สำคัญคือส่งเสริมในเรื่องของพืชผักไทย
อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ เด็กบ้านกาญจนาเนี่ยทำ
คุณขาบจะต้องคิดตั้งแต่ว่าจะทำยังไงที่จะให้มี Product ออกมาจากน้องๆที่บ้านกาญจนา
ครับ
และจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความแตกต่าง
จากโปรเจกต์อื่นๆครับ
จากโปรเจกต์อื่นๆที่เขามีกันอยู่แล้วอาจจะไม่ใช่คุกกี้กาแฟคุกกี้ช็อกโกแลตอะไรอย่างที่เราเห็น
ถูกถูก ครับ
จะต้องมีความแตกต่าง
ครับ
และหลังจากนั้น
หลังจากนั้นพอเราคิดคอนเซปต์ได้ใช่ไหมครับพอคอนเซปต์ได้ปั๊บเนี่ยคือจริงๆแล้วคุกกี้เนี่ย
ค่ะ
มันยังไม่สามารถเดินทางได้ เพราะเวลาทำเสร็จแล้วครับมันจะต้องแบบทำการ ห่อหุ้มหรือบรรจุภัณฑ์ให้สวยงาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมาออกแบบแพ็กเกจให้สวย
อือฮึ
ทีนี้จะทำยังไงก็ยกตัวอย่างคืออย่างคุกกี้มะตูมอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
เราก็เพื่อ
อันนี้ขิงนี่ขิงอยู่นี่เลยคุกกี้ขิง
ขิง ครับ เราก็วาดภาพประกอบเป็นภาพวาดน่ารักน่ารัก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ใช้สีพาสเทลเบาๆ
อือฮึ